สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ปักชำต้นพริกกันครับ วันนี้มีผู้ช่วยด้วยครับ วีว่าสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วีว่าครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกิ่งกันในการปักชำ กิ่งที่ไม่เหมาะกับการปักชำคือกิ่งไหนครับวีว่า เก่งมากค่ะ เพราะกิ่งนี้มันจะอ่อนไป พอมันอ่อนมันอาจจะปักชำแล้วรากมันอาจจะออกยากกิ่งมันอาจจะเหี่ยวแห้งได้
ทุกคน
และกิ่งไหนที่เหมาะกับการปักชำคะ อันนี้คือกิ่งที่กำลังหนุ่มๆเลย ก็เหมือนวัยรุ่นน่ะ ก็จะเติบโตได้เร็วกว่า
ทุกคน
แล้วก็จะมีกิ่งอีกประเภทหนึ่งครับ คือกิ่งแก่ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูครับ นี่ครับคือกิ่งที่แก่ ถามว่ามันออกรากได้ไหม มันก็ออกได้ครับ แต่มันอาจจะออกได้ยากหน่อย ก็เหมือนคนแก่ครับ การเจริญเติบโตมันก็จะช้าหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันการปักชำครับ อันนี้พริก จินดาครับ
พริกจิ้มหนก
ก็จะมีต้นยังหนุ่มอยู่ ยังไม่อ่อนมาก กำลังดีครับ เราควรจะเอาใบออกให้หมดเลยครับ ลดการคายน้ำครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งกิ่ง
บน มันอยู่หลังนู้น
ต้นนี้ก็อ่อนไปนิดนึงครับ อันนี้ขี้หนูสวน เราก็ลองทำดูครับ
ที่อยู่เฉียง เอ้า รองเท้า
นี่ครับกำลังดี อันนี้ก็พริกขี้หนูเหมือนกันครับ ผมตัดออกหมดเลยครับ ลดการคายน้ำ มัน ถึงเราไม่ตัดออกเดี๋ยวมันก็จะ เฉาเองครับ อันนี้พริกจินดาครับ ไม่ต้องเสียดายครับ ตัดไปก่อน ได้มา4กิ่งแล้วครับ เอาขี้หนูสวนอีกกิ่งหนึ่งครับ ได้แล้วครับ5กิ่ง อันนี้ดินที่เราหมักไว้ครับ ก็จะเป็น แกบดำขี้วัวแล้วก็ขุยมะพร้าวครับ นี่ผมใช้เหล็กแหย่ลงไปก่อนครับ แหย่ลึกๆแล้วก็ควานเลย ไอ้ตรงไหนถ้ามัน ไม่สวยเราก็ตัดให้มันเฉียงหน่อยก็ได้ครับ พยายามอย่าให้กิ่งมันช้ำเยอะครับ อันนี้ทริคเลยนะครับ เวลาใส่เข้าไปปุ๊บ กดให้มันแน่นๆเลยครับ ห้ามให้ขยื่นได้ครับ เพราะว่า มันมีผลกับรากอ่อนมันครับ ถ้ารากมันออกแล้ว เวลาเรารดน้ำแล้วมันมีการขยับเขยื้อนได้ มันอาจจะตายได้ครับ อย่าเอากิ่งมันแหย่ลงไปเองนะครับ พยายามเอาอะไร มาแหย่ไว้ก่อนครับ คว้านมันลงไป เนี่ยครับ แล้วเราค่อยเอากิ่งมันแยงไป มันจะได้ไม่ช้ำครับกิ่ง เน้นไปทางขุยมะพร้าวมันจะ ซับน้ำได้ดีครับ
บาย แมงมุม
แล้วก็หลังจากทำเสร็จก็ควรเก็บไว้ในร่มรำไรครับ ให้โดนแดดได้นิดหน่อยครับ ถ้าแดดแรงเกินไปนี่เฉาแน่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ5ต้น อันนี้คือต้นที่ผม ปักชำไว้ครับ ทดลองดูทำตั้งแต่ทีแรกเพิ่งแตกใบครับ จะมีใบอ่อนนะครับ อันนี้ทดลองทำมาก่อนหน้านี้แล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบกันแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ